สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารจากไข่ง่ายๆกันนะคะ บางทีเนี่ยเราก็อยากกินอะไรง่ายๆที่แบบไม่ต้องทำอะไรให้มันวุ่นวายแต่ว่าอร่อยนะ วันนี้เราก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาทำเป็น ไข่ดาวราดซอสน้ำปลานะคะ เป็นเมนูที่อร่อยมากตัวซอสน้ำปลาเนี่ยเอามากินกับไข่ดาวเข้ากันได้ดีมาก แล้วก็คลุกข้าวกินนี่ก็คือที่สุดเลยนะคะ ใครที่ชอบอะไรหวานๆเค็มๆนัวๆแล้วก็ชอบกินไข่ต้องไม่พลาดเมนูนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีไข่ไก่ค่ะ มีน้ำตาลปี๊บนะคะ อันนี้เราใช้ทั้งหมด สามสิบ กรัม น้ำปลาค่ะ สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็น้ำเปล่า สามสิบมิลลิลิตร นะคะ วัตถุดิบของเรามีเท่านี้เลยเพื่อนๆเมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวแรกเริ่มนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องเริ่มจากการดาวไข่ดาวกันก่อนนะ วิธีทำไข่ดาวก็ง่ายๆเลยเคยสอนไปแล้วนะคะ ถ้าอยากให้มันกรอบๆเราก็ใส่น้ำมันให้เยอะหน่อยแล้วก็ตั้งไฟ รอจนกว่ากระทะจะร้อนจริงๆถ้าเป็นพวกกระทะแบบ กระทะอลูมิเนียมกระทะเหล็กอะไรเงี้ยมันจะทอดไข่ได้สวยมากเลยนะกระทะแบบก้นลึกอะนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรกระทะแบบนี้ก็ทอดได้เหมือนกัน แล้วก็หลังจากที่เราทอดไข่ดาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตัวซอสน้ำปลาหวานกัน ก็จะเอาน้ำปลาเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในกระทะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ใส่ทั้งหมดลงไปนะคะ แล้วเราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน เคี่ยวจนกว่าตัวน้ำปลาของเราเนี่ยจะมีความข้นขึ้นมานะคะ ความข้นก็แล้วแต่คนชอบเลย บางคนชอบข้นๆหนืดๆเลย หรือว่าบางคนชอบให้มันแบบใส่นิดหน่อยนะคะ เอาไปคลุกข้าวราดข้าวอร่อยดีนะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ อันนี้เราก็ให้เขาละลายก่อน แล้วก็เดี๋ยว ดูตอนที่เขาแบบเดือดข้นเนาะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันโอเคละ เราก็จะปิดไฟ คือเราจะไม่ให้มันหนืดคากระทะเลยนะเพื่อนๆ แบบหนืดข้นเหนียวเลยอะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเขาเย็นตัวอีกนิดนึงนะคะ น้ำปลาของเราก็จะมีความข้นมากขึ้นกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเคี่ยวน้ำปลาให้เผื่อด้วยนะ เผื่อเวลาที่ตัวซอสมันเย็นแล้วมันจะหนืดขึ้นกว่านี้นะคะ ก็สำหรับเราตอนนี้ก็คือโอเคเรียบร้อยละเราก็ชิมรสชาติเพื่อนๆชิมแล้วก็ปรับได้นะ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเค็มไปไหม มันหวานเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหวานเกินเราก็เติมน้ำปลาเติมน้ำเปล่าแล้วก็เคี่ยวต่ออีกหน่อย หรือว่าถ้ามันเค็มเกินเราก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปอีกได้นะคะ อันนี้ก็ แล้วแต่ ความชอบนะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ รอเย็นแล้วเดี๋ยวเราเอาไปราดตัวไข่ดาวของเรากันค่ะ และพอเราทำซอสทอดไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ เนี่ยคือซอสที่เราบอกเพื่อนๆว่าอย่าให้มันข้นคากระทะตอนที่เราเปิดไฟ เพราะว่าพอเย็นแล้วเนี่ยนะคะ มันจะข้นๆหนืดๆแบบนี้เลยนะ แบบนี้อร่อยมาก โอเค เราก็จะมาประกอบร่าง ก่อนที่เราจะราดซอสลงไปบนไข่ เราก็จะราดลงไปบนข้าวด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้มันมีความแบบนัวๆ แค่นี้เลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้เมนูไข่ดาวราดซอสน้ำปลาแบบนี้นะคะ ใช้เวลาทำไม่เกิน สิบห้า นาทีแล้วมันก็อร่อยมาก ไข่อะมันกินยังไงก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ แล้วยิ่งมาเจอกับซอสน้ำปลาเค็มๆหวานๆนัวๆนะคะ กินยังไงก็ข้าวหมดหม้อแน่นอนนะ ก็ ใครที่ชอบกินพวกแบบซอสน้ำปลาหรือว่าไข่ก็ลองเอาไปทำกันดู ไข่ของเราจะได้ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆที่เรามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ